ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
นี่สวัสดีกล้องไงเลยสวัสดีกล้องไง นี่
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มัน ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัด
เอามานะวันนี้เราก็มีเมนูมาให้ดูครับ
หอยครับหอย
นะครับย่างหอยดีกว่า
จี้หอย
ตกปลาได้หอยครับ
หาได้หอยเลยนะ
เดี๋ยวเรามาย่างหอยกินครับวันนี้ เดี๋ยวให้นายุทธย่างครับวันนายุทธวันนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันครับผมเนี่ย
จี้หอยจี้หอย
นายุทธจีหอยครับ
หอยล็อบสเตอร์
นี่เลยตัวนี้ครับโดนแน่มึง ได้ทุกได้ขึ้นมาโดนทุกตัวครับผม โดนทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวเรามาย่างหอยแล้วก็มาย่างซักเกอร์กันนะวันนี้ โดนแน่ครับวันนี้มึงไม่รอดแน่วันนี้ <laughs> มึงขึ้นมาขึ้นมาทุกตัวโดนทุกตัววันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านผม โอริโอกับช่องน้องออกัสฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ที่หมายเดิมครับของอัด ตั้งแต่ อี พี ประมาณที่แปดสิบกว่าๆวันนี้ก็อยู่ที่ คลองสุขุมวิท นะครับผม ก็ สุขุมวิทสายเก่าก็เป็นหมายเดิมครับต้นมะรุมเนี่ย หมายหลักของผมเนี่ย ต้นมะรุมต้นนี้นะครับ อยู่ตรงเครื่องสูบนะครับผมก็หมายนี้ก็อยู่หน้าเครื่องสูบเลย เครื่องสูบถัดจากโรงเรียน สวนกุหลาบ สวนกุหลาบสมุทรปราการมาก็แค่นิดเดียวครับผมก็อยู่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆโรงเรียนสมุทรปราการก็ติดถนนครับก็วันนี้ก็ขอต้องขออภัยกับเสียงด้วยนะ ก็เป็นอยู่ติดหน้าหัวสูบเลยผมก็มีเนี่ยผมก็ลงอุปกรณ์ผมก็อยู่นั่นนะ คันนึงก็อยู่นี่ละแล้วก็มีน้าท่านนึงก็มาเจอกันอยู่ที่นู่นอยู่ ก็เป็นนักตกปลาเช่นกันครับผมก็วันนี้เราก็ วันนี้หมายก็โล่งๆครับ แต่ก่อนก็นู่นนะผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละเออไม่แหบครับ แต่วันนี้เราจะมาตกปลากันครับปลาคลองธรรมชาตินะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามดูกันครับผมว่าจะพอมีแต้มไหม ให้นะผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยว จะดูที่ลงใหม่ครับ จะลงตรงนี้หรือว่าจะลงนู้นถ้าฝั่งนู้นก็เบียดกับน้าเขามากเราก็ขยับออกมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงตามดูครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นของเหยื่อของน้าเสน่ห์นะครับผมก็เป็นเหยื่อสูตรหนึ่งนาทีครับผมนี่ ก็เป็นน้าเสน่ห์ครับส่งมาให้ก็จะมาลองใช้กับคลองธรรมชาติให้ดูนะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นหัวชิปมะขวิดครับผมแล้วก็ มีตัว เตยเขียวครับผมเนี่ยเตยเขียว ชิปมะขวิดแล้วก็ นี่จะเป็นสูตรหนึ่งนะครับผมแต่เราจะมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ครับน้าไปลงเหยื่อ ช่วงนี้น้ำค่อนข้างแห้งไปเยอะนะครับผมก็สถานการณ์ก็หมายที่เรามากันก็แห้งไปเยอะครับน้ำแต่ก่อนอยู่นี่นะ อยู่บนนี้ที่ผมตกอะรอบนั้น น้ำอยู่บนนี่ครับ ตอนนี้น้ำลงไปล่างเลยครับผม น้ำค่อนข้างแห้งครับ เดี๋ยวเรามาตามดูนะว่ามันเป็นยังไงยังไง ก็น้าเขาลงคันอยู่นั่นนะผมก็อยู่นี่นะ ก็อยู่ใกล้ๆกันครับไม่ไกลกันเท่าไหร่แต่ก็ <laughs> เจอไปนะครับ ก็เป็นการหาปลาเหมือนกันครับผมเนี่ย ก็มีกลุ่มนานาน้องๆเขาก็มาทอดแหกันอยู่ครับผมก็ทอดแหกันอยู่ใกล้ๆครับ ไม่เป็นไรครับก็ <laughs> หาปลา ก็แบ่งๆกันไปครับผมก็เราได้เป็นเป็นพันพักผ่อนครับผม เดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าจะมีผลงานให้นาได้รับชมกันไหมครับ กับคลองธรรมชาติครับผมเดี๋ยวตามดูกันผม ตามดูฮะ เก็บมาแล้วครับผม เก็บแต้มแรก ตามดูครับ เอามานะวันนี้เรามีสัตว์เลี้ยงมาด้วยครับนี่เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ นี่ครับสัตว์เลี้ยงผม นี่ครับ ลูกนกครับผมลูกนกกระยางครับ น้องเขาอยู่ตรงนี้นะไม่รู้ว่าแม่เขาไปไหนครับผมนี่ สวยครับ สวยครับผม นี่สวัสดีกล้องไงเลยสวัสดีกล้องไง นี่ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงของเขาปะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเอามาอยู่แถวนี้ครับ อยู่ด้วยกัน ครับแต้มที่สองครับผม ปลาเค็มครับ นี่ครับ อืม ตามดูครับผม อากาศตอนนี้ก็ <laughs> ฟ้าครึ้มแล้วครับ อากาศเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราตามดูครับผมว่าจะเป็นยังไง เอามาดูแต้มนี้ครับ ได้แวดได้แวด ได้ครับผมไอ้นี่ ปลาเค็มครับ นี่โดน นี่ครับผม เอาใกล้ๆกล้องนะมันจะได้ตัวใหญ่ <laughs> ตามดูครับผมนี่ครับ เอาครับไอ้นาตี
ยี่สกยี่สก
นาตี วัดให้ครับผม
ยี่สก
ยี่สกเรือเกาะหุ้มเกาะครับผม
ยี่สกครับ
ยี่สกหุ้มเกาะครับนี่โดน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราไปเผาเกลือวันนี้
ยี่สกครับ
เดี๋ยวเราไปเผาเกลือกันจัดไปครับผม
ตามตามตามไปดูที่กองพรครับกองพร
เดี๋ยวเราจะมีเมนูวันนี้นะครับผม เผาปลาชักเกอร์ครับ <laughs> เดี๋ยวให้เนี่ย
ก็นามาวัดเลย
จัดไปครับผม ดูแต้มนยุทธครับผมเนี่ยก็นั่งมาว่ามันตอนเช้านยุทธก็แต่สวยครับผม อ่าสุดยอดครับผมยี่ห้ออะไรนะลำมันดี
ลำมันดีครับ
อ่าลำมันดีนยุทธครับผมติดตามได้ครับผมเดี๋ยวนยุทธเดี๋ยวไปเปิดโฆษณา แบบนี้โฆษณาต้องเข้าแล้วผม <laughs> ก็ผมแล้วก็นายุทธนะครับผมนายุทธก็อยู่เนี่ย นายุทธก็อยู่ข้างๆกันตั้งแต่เช้าแล้วครับผมเนี่ยกระชังนายุทธอยู่นี่ก็ห้อยอยู่ข้างกันก็มีนาตีครับผมนาตีก็ตามมา ก็ทีมงานเดียวกันที่ไปตกอยู่คลองบางฉลงครับผมแกก็ตามมาที่นี่แกก็อยากมาตกปลาด้วยก็อยู่ที่นู่นครับผม แล้วเรามาตามดูกันวันนี้ว่าเราจะได้สนุกกันเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับมันก็ยังกินทั้งห่างตัวนะ ก็กินทั้งห่างตัวอยู่แต่ถือว่าไม่เงียบครับผมเดี๋ยวตามดูครับผม ลุย ครับนะวันนี้เราก็มีเมนูมาให้ดูครับ เนี่ยย่างหอยดีกว่า
จี้หอย
ตกปลาได้หอยครับ
ตกปลาได้หอยเลยนะ
เดี๋ยวเรามาย่างหอยกินครับวันนี้ เดี๋ยวให้นายุทธย่างครับวันนายุทธวันนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันครับผมเนี่ย
จี้หอยจี้หอย
นายจีหอยครับเนี่ย
จี้หอยครับ โอ้ย หอยล็อกสะเดิด มีอะไรที่
อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย
ฮะ
หอยอะไรครับ
หอยกระปุก หอยล็อกสะเดิด
เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยตลับหอยตลับ
เนี่ยครับนะเขาเรียกหอยนะครับเนี่ย น้องหอยอะไรเนี่ย
หอยหอย หอย
หอย
หอยตลับ
หอยอะไรนะ
หอยตลับ
หอยหอยตลับอ่ะ
หอยตลับ
หอยตลับใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่นะครับเราจะมาย่างหอยตลับกันนะครับนี่พอดีนะแกซื้อมาให้กับเนี่ยครับ
มือสั่นมาแล้วเลยลง
อันนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยมีเมนูเด็ด
นี่ นี่เลยตัวนี้ครับโดนแน่มึง
นี่เมนูเด็ดครับ
หันเหลา
ได้ทุกได้ขึ้นมาโดนทุกตัวครับผม โดนทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวเรามาย่างหอยแล้วก็มาย่างซักเกอร์กันนะวันนี้
ช็อกเกอร์ช็อกเกอร์
โดนแน่ครับวันนี้มึงไม่รอดแน่วันนี้ <laughs> มึงขึ้นมาขึ้นมาทุกตัวโดนทุกตัววันนี้ เดี๋ยวมาย่างหอยนะครับผมเนี่ย
อ่า
ตีเหยื่ออ่อยไว้แล้ว
ตัวนี้ว่าออยเหมือนกันมันเนี่ย เนี่ยเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเลย
คันนายุทธก็อยู่นี่นะครับผมแต่คันผมก็อยู่นู้นนะนนภูมิก็มาแล้วครับผมนภูมิก็มาแล้ว
เนี่ยก็ตีไปตรงสะพานคนหนึ่งเนี่ยมันขึ้นดีนะตี
เนี่ยครับ
ตีได้ประมาณดูดิ ตีตรงนี้คัน
ตามดูกันครับผมว่า
ตีนี่อยู่ไงอยู่ไปเนี่ย
ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งครับก็เงียบไปแล้วครับผมตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่
ตีไปตรงนี้มันน่าจะดีกว่ามั้งสะพานมันเป็นชันเนี่ยนะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาย่างหอยกินก่อนครับ
โอ้ยอดกระถินไปมันสวยยังอ่ะนั่นแหละ
เดี๋ยวมาย่างหอยกินก่อน
นี่ครับหอยครับหอยครับ
นี่ครับ นายุทธบอกย่างหอยไปแล้วหนึ่งตัว
หอยหอยหนีครับหอยหนีหอยหนีเด้อ
ตามดูครับผม นะหลิวเราโดนแล้วครับผมนะออฟมาแต้มแรกแล้ว ผมมานั่งตั้งแต่เช้ากับ นายุทธ
สองนิ้วสองนิ้ว
ได้สามตัวครับผมกับนายุทธสี่ห้าตัวนะออฟมาปุ๊บได้ปั๊บแล้วครับแม่เป็นไงหลิวเดี๋ยวผมจะมานั่งตกหลิวเอามั่งผมยังไม่เคยตกก็เห็นหลิวเนี่ย แต่เรามานั่งตกหลิวกัน
กระชังไปไหนได้กระชังไปไหนเนี่ย
นี่ครับนี่ดึงมาเลยนะสายหน้าสายซ้ายอ่าโอเคนั่นแหละ นี่ครับปลาผมนี่นะครับสี่ตัวห้าตัว <laughs> นี่ครับผลงานปลาผมนะ <laughs> ครับ ออกมาก็โดนนะครับ
ถังรวม
หลิวครับผมแจ๋ว นะออฟโดนแล้วครับผมขันโค้งครับผม ล้านวิวครับล้านวิวนี่ไง โดนเนี่ยล้านวิว เอาไปดูครับปลาอะไรครับ
หลังเมี่ยมเลย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยันเกาะยันเกาะ หลิวยันเกาะครับ ไหนเอาขึ้นครับผมนี่ครับหลิวครับผม ผมก็อยากนั่งตกเหมือนกันนะเดี๋ยวผมปวดตา ตกไม่เป็น <laughs> นาออฟคนเดียวก็โดนมานั่งอยู่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าก็ได้ไปแล้วครับประมาณสี่ห้าตัว นี่โดนเนี่ย น้องมาขึ้น โดนครับผมเผาเนี่ยมึงตัวนี้ ไอ้ตามด้วยครับผม เอาครับ
ตายว่ะ
โดนไหมล่ะ
ตาย
หลุด <laughs> หลุดหลุด
ไม่มันไม่หลุดมันตาย
โอ้
เขาไม่ได้แข่งตีไกลนะ
โอ้ยตายห่าแล้ว
ดูตะพุงครับผมเอาแล้วครับ ฝาใหญ่ครับ คันโค้งครับนี่
เรียบร้อย
นี่ครับ
เขาเขาไม่ได้แข่งตีไกลนะ
โค้ง โค้งโค้งมากครับคันนี้ไอ้ โดนแล้วครับนี่ครับมาแล้วโอ้โหคัดเข้าฝั่ง <laughs> ไม่ได้โค้งอะไร ตีเข้าฝั่ง <laughs> ตามดูผม <laughs> ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ
ปัญหาเยอะ
บ่ายโมงสามสิบสองนาทีครับวันนี้ก็ได้อยู่ครับประมาณ <laughs> สี่ตัว <laughs> ประมาณสี่ตัวครับผม สี่หรือห้าตัวประมาณนี้ผมผมได้อยู่ประมาณสี่ห้าตัวก็ มีนะภูมิก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันก็นะภูมิก็ได้แต้มหนึ่ง นะครับ ก็มีนะยานะเข้า แล้วก็เพื่อนๆก็นะออฟ นะออฟก็ตกหลิวนะ อ๋อนักก้าวก็นั่งอยู่นี่นักก้าวก็นั่งอยู่ข้างๆผม ก็ไม่รู้ทำไมฝั่งนู้นเขาปลาแดกดีดีนะครับมึง ปลากินดีดีไม่รู้เป็นไร อ่าโอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะน้องๆที่ มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผม ที่ กินไหมเนี่ย เอาปะเนี่ย กินไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีก็โอเค ก็ ต้องขอขอบคุณพี่และน้องๆผู้ที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกำลังใจให้ ช่องเล็กๆตรงนี้ด้วยดีเสมอมานะครับผม เดี๋ยวกันหน้าผมจะไปใหม่ไหน ที่ไหน เดี๋ยวเรา ค่อยมาเจอกันอีกทีครับผม
หมายนี้
อ๋อเนาะ
<laughs> สีแดงมั้ย
กลับบ้านเถอะเรา
ฮะ
ปลามันกินฝั่งนู้น
ว่า
ฝั่งเราไม่กินกลับบ้านเถอะ
เพื่อ
เนี่ยมันกินฝั่งนู้นไงฝั่งนี้มันไม่กินกลับบ้านดีกว่า งอน
อ่ะ ก็นะ
นาตีครับน้าใหม่หรือน้ามนตรีครับ
นาตีบอกว่า นาตีบอกว่าปลาไม่กินกลับบ้านดีกว่า อ่ะกลับบ้านก็กลับบ้านครับผมอ่ะเวลาบ่ายนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง กลับบ้านกี่โมง
ห้าโมงเย็นครับ
อ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ่ายโมงครึ่งวะเนี่ย
มาลบ
<laughs> โอเคครับผม
มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ยันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ยันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ